จากตอนที่1ที่ทั้งสองคนกำลังจะร่วมรักกัน ตอนนี้พระเอกกำลังใช้นิ้วช่วยให้นางเอกผ่อนคลายอยู่ แต่นางเอกดันเสร็จ พระเอกก็เลยพูดว่าแม้แต่ข้างหลังอ่ะ นางเอกก็เสร็จได้งั้นหรอ ที่นางอ่านในการ์ตูน BL อ่ะ มันต้องใช้เวลานานกว่าจะเสร็จ แสดงว่านายเอกอ่ะทั้งหลังเร็วทั้งเซ็กจัดสินะ พระเอกมีความอ่านการ์ตูนวายนะทุกคน <laughs> นางเอกได้ยินคือน้ำตาไหลเลย แล้วบอกว่าแฟนเก่านางก็พูดแบบนี้เหมือนกัน เขาบอกขยะแขยงเลยขอเลิกนาง พระเอกก็งงเลย เพราะเหตุผลเลิกคือไร้สาระมาก นางเอกก็ถามพระเอกแล้วว่ามันน่าขยะแขยงมากเลยเหรอ พระเอกเลยตอบว่าไม่ ถ้านางขยะแขยงอ่ะ นางคงไม่ทำเรื่องพวกนี้ พูดจบนางก็ยัดใส่เข้าแบบทีเดียวเลย เข้าทีเดียวหมดเลยอ่ะ ก็คือแบบโอ้ my god แล้วทั้งสองก็ร่วมรักกัน คือหลังจากทำเสร็จอ่ะ นายเอกก็คืองอนตุ๊บเลย พระเอกก็เอาน้ำให้แล้วบอกอย่างอนไปเลย ที่นางงอนอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ นางงอนอ่ะ เพราะนางงอนที่พระเอกอ่ะเสร็จช้าเว้ย คือนางเสร็จไปตั้งหลายน้ำแล้ว แต่พระเอกอ่ะยังเสร็จไปแค่น้ำเดียว <laughs> นางถือว่าพระเอกหยาบเกียรติของนาง พระเอกก็เลิกลักใหญ่เลย เพราะคิดว่านายเอกโกรธที่ถูกเปิดซิงทางด้านหลัง แต่เปล่าเลย คือนางอ่ะโกรธที่พระเอกเสร็จช้า พระเอกนางเลยบอกนายเอกไปว่าคนเสร็จช้าก็ลำบากเหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาพระเอกก็ถูกแฟนตัดพ้อใส่ว่าทำไม่ดีหรอ ทำไมพระเอกถึงเสร็จช้า บางคนก็ร้องไห้แล้วบอกเคมีเข้ากันไม่ได้บ้าง บางคนก็โมโหและวีนใส่นางว่านางไม่ได้รักจริงๆ นายเอกได้ฟังก็ถามพระเอกกลับว่าพระเอกไม่เคยเสร็จเป็นเรื่องเป็นราวเลยหรอ พระเอกของเรานางก็ยอมรับแหละว่าใช่ นี่เป็นครั้งแรกด้วยซ้ำที่นางเสร็จ คงเป็นเพราะนายเอกเป็นผู้ชายเลยอึด นายเอกได้ยินก็วีนฉ่ำเลยทีเนี้ย แล้วบอกว่าทำไมล่ะ หัดใส่ใจกันบ้างสิ เรื่องอย่างว่าต้องใช้ความอ่อนโยนนะ พระเอกก็ตอบกลับแบบปกติอะ แบบไม่ได้คิดอะไรเลยอะ ว่า นายก็ฟินนี่ เสร็จไปหลายยกเพราะเซ็กจัดไม่ใช่หรอ นายเอกก็โมโหตุบๆเลย คือเวลานายเอกโมโหมันจะเหมือนแมวตอนโมโหอะทุกคนแมวน้อยขู่ฟอฟออะ นางตอบแบบเบี่ยงๆแหละว่าอย่าตอกย้ำปมของคนอื่นได้ไหม พระเอกก็พูดต่อว่านางอิจฉานายเอก เพราะไม่มีใครทนนางได้ ส่วนมากจะหมดอารมณ์ไปก่อน จนนางเองก็เริ่มเบื่อ จนทำให้เสร็จยากขึ้นไปอีก นายเอกก็คิดอะไรทะเลนออกมาได้พอดีหลังจากได้ยินพระเอกพูด นางก็อวยตัวเองว่าตัวเองต้องเป็นอัจฉริยะแน่เลย ถ้าน้ำเชื้อของคนหลั่งช้าช่วยรักษาอาการหลั่งเร็ว งั้นก็ลองทำกลับกันดูสิ คือยายน้องอ่ะจะเป็นคนเสียบแทนโดนเสียบเว้ยรอบเนี้ย พระเอกของเราก็คือช็อกไปเลย นางก็คือแบบว่านายเอกอ่ะก็ยังไม่หยุดนะ ก็บอกว่าเข้าใจความทรมานของพระเอกดี ไม่ช่วยกันรักษาเถอะ คราวหน้าจะให้น้ำเชื้อพระเอกเอง แล้วนางก็เอาไปตั้งกระทู้ถามอ่ะ แล้วมีคน แล้วมีคนตอบว่าให้ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รักษาอาการได้ ก็คือคนเดิมสาววายคนเดิมอะ พระเอกก็คือเอื้อมสุดไรสุด แต่ที่ได้กันก่อนหน้านี้นางก็ฟินอยู่ไง เลยยอมทำแบบนี้ต่อ เอ็นดูนายอีกอะ น้องไร้เดียงสามารถน่ารักตุบๆเลยทุกคน เอาไว้เจอกัน EP 3 ค่ะ บ๊ายบาย